จะเห็นไหมเนี่ยวิดีโอแม่เนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปเจอกันอีกแล้วจ้ากับน้องสะใภ้สวีเดน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องปองไป อันนี้ก็มีผัดเผ็ดพี่น้องผัดเผ็ด ไก่งวงพี่น้องปองไปผัดเผ็ดไก่งวงจ้าพี่น้องปองไปอืม พดผู้บักม่วงบักเตียงพี่น้องแล้วก็มีตำแจ่ว ตำแจ่วเห็ดพี่น้องแล้วก็มีอัน บักบวบลวกพี่น้อง ข้าวแลงพี่น้องข้าวแลงข้าวแลงมามามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้องปองไป ผัดเผ็ดไก่งวงพี่น้องเอ๋ย ไก่งวงไก่งวงพี่น้องเอ๋ยผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่งวงใส่เห็ดใส่พริก ผัดเผ็ดบ่มีใบกะเพราเอาตาม ยถานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตเมืองนอกมีหยังก็กินไปนะพี่น้องไป อืมผักข่อยพี่น้องเห็นบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็บักพริก ตำแจ่ว แจ่วเห็ดพี่น้อง มามากินข้าวนำกันข้าวแลงพี่น้อง อืม อืม ก็มีเจียวไข่พี่น้อง เจียวไข่ให้ลูกกิน Vill du smaka här?
Mm.
Inte stark, bara lite lite.
Men jag vill inte.
Hä?
Jag vill inte.
Nej, men jag äter kalkon.
Men jag vill inte.
ไก่งวงผัดเผ็ดพี่น้องเอ้ย ไก่งวงบดพี่น้อง กินน้ำแล้วก็แซ่บพี่น้อง แจ่ว แจ่วบักเขือ มันก็บักบวบพี่น้อง อืม อืม พวกเจ้าได้ยังกินแรงพี่น้องเอ้ย อืม ครับ แจ่วก็เผ็ดเผ็ดพี่น้อง แจ่วเห็ดพี่น้อง
Mamma, jag är mätt.
อืมอืมอืม Lämna färdig. Mm. Socker. ลูกก็อิ่มพี่น้องอ่ะ อืม สุดยอดคนแซ่บพี่น้องลงไป ผัดไก่งวงคือผัดไก่นะพี่น้องอะ อืม พี่น้อง ก็มีไข่เจียว มักกินเห็ดพี่น้อง มักกินเห็ด ของโปรดเด้พี่น้องเห็ด เห็ดคำปินยองพี่น้องเอ้ย แพงนี่พี่น้องเห็ดคำปินยอง พี่น้องแพงเด้อเห็ดคำปินยองพี่น้อง คำปินยองผัดใส่ อืม มันคือหวานหวานพี่น้องเห็ด คำปินยอง ทำไมแชมปิญยอง ภาษาเมืองนอกแชมปิญยอง อืม อืม มักกินแต่เห็ดพี่น้อง มันหวานดีพี่น้องเห็ดคำเป็นหย่อง เอามาผัดก็แซ่บเอามาลาบก็แซ่บพี่น้อง สิกินแต่เห็ดนะพี่น้องนะ ผัดกระทะหนึ่งพี่น้อง เอา เพื่อลูกชายนำ ลูกชายก็มากิน ลูกชายไปออกกำลังกายพี่น้องนะ ลูกชายไปยิมอยู่ ออกกำลังกาย อยากเลยซิกแพคลูกข่อยก็แล้ว อืม อืม หมักบวบก็ลวกเปื่อยเปื่อยพี่น้อง อืม เนาะ แจ่ว อืม แซ่บพี่น้องมันก็หลายถ้วยอยู่พี่น้อง อืม เดี๋ยวไปเอาน้ำมากินพี่น้องส้ม พี่น้อง น้ำที่กินประจำพี่น้องเอ้ยน้ำส้ม น้ำกิน กินเรื่อยพี่น้อง มันเป็นน้ำมัน หมากอีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเมืองนอกเอ้ยเมืองภาษาไทยก็บ่รู้มันชื่อหยังลืม คล้ายๆหัวมันนะพี่น้อง ข้อยสิกินประจำพี่น้อง เอามากินกับยาพี่น้องเอ้ย ยาข่อยมันเม็ดใหญ่พี่น้องเอ้ยข้อยก็เลยต้องซื้ออันนี้มากิน เช้าเที่ยงแลงพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าต้องกินพี่น้องซื้อมา คันไปทีหนึ่งไปซื้อมาทีละสองสามขวดพี่น้อง คันหลังเลิกงานนะมันเบิดก็ซื้อมาพี่น้อง กินดีพี่น้อง บำรุง ร่างกายนำพี่น้องเอ้ย มันสิมีวิตามิน เริดแบกอิหยังก็บ่รู้นะชื่อมันพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีแอปแอปเปิลแอปเปิลซีนแล้วก็มีเรอแบกมันชื่อแล้วก็ซีทรุน แล้วก็มีอิงาแฟ ขิงนะพี่น้องขิง แอปเปิล มีขิงมีแอปเปิล แล้วก็มีอันหมากแดงๆเรอแบกแล้วก็มีอัน บักนาว น้ำมะนาวน้ำอันบักนาวเหลืองเอิ้น แล้วก็มีขิงพี่น้อง มีจักชนิดหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าชนิดผลไม้รวมประมาณ น้ำผลไม้พี่น้อง กินแล้วสวยวันสวยคืนพี่น้องเอ๋ย <laughs> กินแล้ว น่าจะเด็กลงพี่น้องเอ๋ย <laughs> กินแล้วอายุสี่สิบสี่หลักสามสิบสามวาซ่านพี่น้องปองไปเบาเล่นนะพี่น้อง แต่ว่าก็กินดีดีพี่น้อง กินแล้วรู้สึกร่างกายกระปรี้กระเปร่านะพี่น้องแต่กี้ข้อยเฮ็ดงาน ข้อยเมื่อยข้อยหมอยนะพี่น้อง พอกินนี่เข้าไปแล้วเออมีแฮงไคแน่ เฮ็ดงานได้ขนาดข้อยป่วยข้อยกินยานะพี่น้องข้อยยังสามารถเฮ็ดงานได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะพี่น้อง ข้อยต้องกินยาคุมื้อนะพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดงานได้เทียบเท่าคน ปกติจ้ะพี่น้องปองไป คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องสะใภ้สวีเดนนี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้า เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ